ไปครับนะครับผม ไปดูนกกวักกัน พอดีช่างบอลดักนกกวักไว้นะครับผม สนใจชุดพร้อมต่อสั่งได้นะครับผม ช่วงนี้นกกำลังต่อเข้าดีครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ มันมีสองตัวนะครับ ตัวหนึ่งอยู่พุ่มไม้เนี่ย เนี่ยเรียบร้อย เรียบร้อยครับผม ดีนะ เรียบร้อยครับผม นกล่อครับผม นี่ครับ โอ้โห พันหมดเลย คนหลักผมหลุดครับผม สวยแล้ว สวยแล้วพี่น้อง ทีนี้ผมจะแกะยังไงเนี่ย ดูครับ งานคืนของช่างบอล ดิ้นยังไง ติดคอ ติดขา ไปครับ เท่าแก่รออยู่ครับผม <laughs> พอดี ย้ายแมคโครครับ นี่ครับ สี่สิบเอ็ดบวงนะครับผม งานคืนของช่างบอลคนอุดรนะครับ ติดต่อสอบถามได้หมานแน่นอนครับ นี่ครับ เป็นแบบหมุนได้นะครับ ดิ้นเข้าไป นี่ครับผม โอเคครับ ฝากกดติดตามครับผม